เครื่องล้งางไตอัตโนมัติมีเสียงสัญญาณเตือนพร้อมแสดงข้อความ reload the set กดปุ่มสีแดงเพื่อหยุดเสียงสัญญาณเตือนสาเหตุเกิดจากการใส่ตลับสายไม่แน่นปิดประตูเครื่องไม่สนิทด,ดึงคันโยกปิดไม่สนิทในตำแหน่งที่ถูกต้องปิดประตูหนีบสายบริเวณช่องทางออกของสาย ใช้ตลับสายชุดเก่าที่มีน้ำและอากาศปนกันตลับสายมีรอยขาดหรือการวางตัวเครื่องเองียงวิธีการแก้ไขแก้ไขโดยการเปิดประตูเครื่องนำตลับเก่าออกใส่ตลับใหม่ให้แน่นสนิทตรวจสอบตำแหน่งที่ใส่อีกครั้งกดปุ่มสีเขียวเพื่อให้เครื่องทำงานต่อ หากคุณแก้ไขตามขั้นตอนเบื้องต้นแล้วแต่เสียงสัญญาณยังดังและเครื่องขึ้นหน้าจอ RELOAD THE SET แนะนำให้ติดต่อ PD Hotline 080-785-9942ทันทีเพื่อขอรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ